สวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ พามาเบิ่งแปลงนี่ที่มาถ่ายมื้อนั้นที่งอกหน่อยๆ นะคะ ตอนนี้งอกขึ้นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อ นั่นเพิ่นงอกกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นดีขนาดค่ะ พุ้นขึ้นดีเด้อค่ะเด้อจ้า เขียวขึ้นมาแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่หว่านตอนนั้นมาถ่ายนั่นแหละค่ะ นี่เขียวแล้วตั้งขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็เอาน้ำใส่ค่ะ จ้า ให้เพิ่นขึ้นอีกจักหน่อยก่อนค่ะ เดี๋ยวก็เอาน้ำใส่บัดนี้จ้า นี่ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ แปลงนี้จ้า คันยกขึ้นสูงๆ สิเพิ่นก็สิบ่อันนั้นปานใด ก็ห่างๆ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเอาหนาบ่ได้ แม่น มันสิบ่ได้ผลผลิตค่ะ คันหนาเกินไป หว่านส่ำนี้ก็สิพอดีค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ จ้า บรรยากาศค่ะ เอามาให้เบิ่งสำหรับข้าวที่หว่านไปแล้วตอนนั้น อันงอกหน่อยๆ นะคะ จ้า นี่ล่ะค่ะ ขึ้นแล้วบาดนี้ จักหน่อยก็สิได้เวลาเอาน้ำใส่คือกันค่ะ จ้า นี่ให้เพิ่นขึ้นจักหน่อย อีกจักหน่อย จักอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะค่ะ ก็สิได้เอาน้ำใส่คือกันค่ะ นี่ สำหรับแปลงนี้หว่านก่อนเพื่อนค่ะ จ้า แปลงนี้ก็หว่านก่อนเพื่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการใส่น้ำค่ะ ปล่อยน้ำใส่นาน้องแน่นี่ล่ะค่ะ จ้า ประมาณนี้ล่ะค่ะ ข้าวนาปรังเนาะค่ะเนาะ 3 เดือนเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวอีกอะค่ะ จ้า ผลผลิตนี่ค่ะ เฮาต้องปรับตัวให้มันเข้ากับธรรมชาติค่ะ น้ำมันท่วมดู เฮาก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการเพาะปลูกใหม่ค่ะ จ้า จากฤดูนาปีอย่างเดียวกับนาปรังสองรอบ บัดนี้นาปีมันท่วม เฮาก็เลยต้องปรับเป็นนาปรังเอาค่ะ เพื่อสิบ่ให้มันเกิดการเสียหายเนาะค่ะ ต่อผลผลิตของเรา เพื่อที่เราจะได้มีรายได้ แม่นค่ะ มาใช้จ่ายภายในครอบครัวนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นเกษตรกรเนาะค่ะ ก็ต้องประมาณนี้แหละค่ะ จ้า นี่แหละค่ะ เอามาให้รับชมนะคะ กับบรรยากาศเช้านี้ค่ะ พู้นล่ะค่ะ นกก็เต็มอยู่ค่ะ จ้า พู้นพระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วเรียบร้อยค่ะ มื้อนี้มีหมอกๆ เด้อค่ะเด้อ จ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ